สรุปผลการดำเนินงานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอรือเสาะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ภายใต้การบริหารงานโดย นางหทัยกานต์ วัฒนสิทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรือเสาะ มีการดำเนินโครงการในไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนตระหนักถึงความสำคัญของการอ่าน ซึ่งเป็นพื้นฐานของการแสวงหาความรู้ เป็นการใช้สื่อและหนังสือต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเด็กปฐมวัย ศูนย์ถึงหก ปี นอกจากนี้กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเด็กปฐมวัยได้มีโรงเรียนในพื้นที่นำเด็กนักเรียนปฐมวัยเข้าร่วมกิจกรรม ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอรือเสาะ โรงเรียนภัทริยาอนุบาล โรงเรียนดารุลตักวาวิทยา โรงเรียนอนุบาลรือเสาะ โครงการส่งเสริมการอ่านนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทุกรูปแบบ มุ่งผลลัพธ์ให้เกิดพฤติกรรมมีนิสัยรักการอ่านในพื้นที่ดำเนินกิจกรรมสถานีรถไฟ ที่ว่าการอำเภอรือเสาะ
โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการอ่านในชุมชน เสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ณ ตลาดนัดหน้าสถานีรถไฟอำเภอรือเสาะ
โครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข ร่วมจัดกิจกรรม พร้อม รถโมบายเคลื่อนที่ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลสุวารี อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส โครงการวันเด็กแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมจัดกิจกรรมในพื้นที่ ณ สวนกาญจนาภิเษก เทศบาลตำบลรือเสาะ และองค์การบริหารส่วนตำบลรือเสาะออก อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ขอขอบคุณค่ะ